สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับเจ้าแม็กคนรอคนเดิมนะครับจากมิซูซุมอเตอร์ศรีนครินทร์นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งปาเจโร่สปอร์ตนี่โกโก้ครับผม มาเลยครับ เริ่มต้นที่ทั้งหน้าครับผมโลโก้ปาเจโร่สปอร์ตนะครับแล้วก็รถสีเทานะครับอันนี้โลโก้สีบรอนซ์นะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยครับปาเจโร่สปอร์ตคันนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับผมมีเซ็นเซอร์4จุดพร้อมกับเรดาร์พร้อมนะครับเบรกเองจอดเองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมาพร้อมกับระบบฉีดล้างไฟหนานะครับผม ฉีดล้างได้เลยนะครับแรงดันสูงนะครับผม แล้วก็ข้างหน้าพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับสิมีชุดแต่งนะครับผมตัวนี้เหลี่ยมๆเงาๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ขายไม่ได้ครับผมกล้องรอบคันครับของ pajero sport มีทุกรุ่นนะครับผม แล้วก็ทั้งขางนะครับผมต่อด้วยทั้งขางเลยนี่ครับมีคิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อนี่สีเดียวกันกับตัวรถสวยงามครับ ตัวนี้ตกแต่งพิเศษนะครับผมปกติสีบ่มีไห้นะครับจากโรงงานสีบ่มีเนี่ยผมไห้พิเศษเลยนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยครับล้อเป็นขอบ18นะครับผมเป็น two-tone สีเหลี่ยมๆบางสีนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับปาเจโร่สปอร์ตนี่ดิสเบรกซี่ล้อนะครับผม แล้วก็ มาพร้อมกับนี่ครับ คิ้วกันศาสตร์ ตัวนี้คิ้วกันศาสตร์เป็นของแท้นะครับผมติดตั้งของแท้ให้เบิดเลยนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนี่นะครับแล้วก็มีเบ้ามือนี่เบ้ากันรอยนะครับผมผู้ใดเล็บเหี่ยวไม่ยาไม่ยิ่งนะครับผมตัวเนี้ยกันรอยได้ดีนะครับ แล้วก็ กล้องรอบคัน มีคือกันนะครับผมกล้องรอบคันนะครับกล้องทั้งข้างนี่ทำงานพร้อมกันนะครับ นี่ครับผมมาข้างหลังครับข้างหลังนะครับผม ซิมี่นี่ชุดแต่งนะครับอันที่เป็นอันเดียวกันกับข้างหน้านะครับผมจะเป็นชุดเดียวกันนะครับสีแดงข้างหน้าข้างหลังพร้อมแล้วก็พิเศษขึ้นมาอีกนะครับมีปลายทอแถมให้พร้อมนะครับผมครอบทอสีเหลี่ยมๆนะครับโครเมียมนะครับผม ตัวนี้มีกล้องข้างหลังนะครับทำงานพร้อมกล้องรอบคันพร้อมนะครับผม เซ็นเซอร์พร้อม นี่มีเซ็นเซอร์พร้อมเป็นไงอะแก้ว เป็นไงนะครับผมไปรถคันนี้ที่ผมพาไปเบิ้งนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมบ่หันผมลืมบอกให้ฟังตัว มีประกันชั้นหนึ่ง1 ปีนะครับผมแล้วก็warranty 5 ปี100,000 โล บ่ว่าได้สิมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก5 ปี100,000 โลคือกันนะครับแล้วก็พิเศษที่สุดนะครับผม มีตัวแพ็กเกจ5 ปี100,000 โลนะครับตัวนี้สิฟรีค่าบำรุงรักษานะครับบ่ว่าได้สิเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับกรองทุกอย่างนะครับผม5 ปี100,000 โลครับเขาเช็คระยะ10ระยะนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ระยะใดถึงก้อนเอาอันนั้นนะครับผม5 ปีหรือ100,000 โลนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมนำนะครับในช่อง YouTube นี่นะฮะขั้นบ่ได้ถึกใจนะครับผมติดตามผมได้เลยนะครับเบอร์โทรกับข้างล่างนี่แหละนะฮะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.